มีสติแม็ก ทำเพื่อแม่ เองสาบานกับแม่ไว้อะ แม่ต้องลำบากต้องเท่าไหร่อะแม็ก เองสาบานกับแม่ไว้รับปากกับแม่ไว้ว่าเองจะเป็นคนดีแล้วอะวันนี้เองเป็นคนดีให้แม่เห็นเลย เดินออกมาหน้าห้องเดี๋ยวเจ๊กับโตจะเดินไปรับแค่เองเดินออกมาหน้าห้องอะมันก็จบแล้ว
มีมีการติดต่อกับทางเจ้าของ ทองหรือยังครับพี่
มีสติแม็ก ทำเพื่อแม่ เองสาบานกับแม่ไว้อะแม่ต้องลำบากต้องเท่าไหร่อะแม็กเองสาบานกับแม่ไว้รับปากกับแม่ไว้ว่าเองจะเป็นคนดีแล้วอะวันนี้เองเป็นคนดีให้แม่เห็นเลยเดินออกมาหน้าห้องเดี๋ยวเจ๊กับโตจะเดินไปรับแค่เองเดินออกมาหน้าห้องอะมันก็จบแล้วเรื่องมันไม่ได้ใหญ่โตเองทำให้มันใหญ่โตทำไม
ป้ามีอะไรที่มันเป็นแบบว่าอาวุธอะป้าโยนออกมาป้าไม่ต้องเก็บไว้เดี๋ยวหนูขึ้นไปรับเองสงสารหนูทำเพื่อหนูเหอะจริงๆหนูทำงานหนูก็เหนื่อยแล้วเรียนก็เหนื่อยอ่านหนังสือก็เหนื่อยเหนื่อยหมดแหละป้าถ้าป้าไม่ออกป้าก็โทรมาก็ได้ให้ไปรับยังได้เลยป้าออกมาได้ไหม ออกมาเหอะสงสารกันไหมล่ะป้าออกมาเหอะป้าเคยบอกไม่ใช่เหรอป้าแก้วก็ช่วยได้ทุกคนก็ช่วยช่วยป้าหมดแล้วทำไมป้าไม่ออกมาล่ะสุดท้ายถ้าป้าโดนจับป้าก็โดนประกันอยู่ดีออกมาเถอะอย่าให้เรื่องมันใหญ่เลย
กั้นกำลังนะครับแล้วก็เข้าไปประชิดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ มีการเข้าไปตรวจสอบภายในห้องที่เกิดเหตุ ของนายแม็กซ์นะครับซึ่งเป็นคนก่อเหตุคือยุทธวิธีเบื้องต้นตรงนี้นะครับก็พยายามใช้ทุกวิถีทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหว่านล้อมนะครับและตอนนี้ก็มีการใช้เรื่องของ แก๊สน้ำตา
โอเคไหมล่ะ
อ๋อไม่ได้ขัดขืนครับผมกลัว
พี่ขอ
กลัวอะไรพี่
กลัวเสียงระเบิดครับ
พี่แม็กหนีมาจากไหนคะเนี่ย
ไม่อยู่บนฟ้าครับ
แล้วทำไมไม่มอบตัวตั้งแต่แรกอะคะ
กลัวกลัวครับ
กลัวอะไรครับ
กลัวเสียงระเบิดใช่ใช่ครับ
พี่เครียดเรื่องอะไร
ติดเยอะไหมครับ
เครียดเรื่องอะไรคะ
เอาเอาอันนี้ตรงๆเลยนะ
ครับ
ผมติดพนันออนไลน์
ตอนนี้ทองยังอยู่ไหมครับ
ไม่ค่อยเดิน
ทองยังอยู่ไหมครับ
ทองยังอยู่
ขายหมดแล้วครับไม่ไม่ครับผมไม่สู้ครับปืนไว้อีกที่หนึ่งเลยครับ ขายแล้วครับผมติดพนันครับ ครับยูฟ่าครับ สามสี่ปีหมดไปเกือบสามล้านกว่า มันตกใจอะพี่ผมไม่เคยไงพี่
แต่ได้ยินเสียงลูกเมียที่เรียกอยู่
ได้ยินครับ
อืมตอนนั้นคิดยังไงตอนที่เขาบอกว่าเฮ้ยออกมาตัวเถอะพ่ออะไร
ก็ ใจใจก็อยากจะลงไปครับแต่เราก็กลัวเขาจะยิงเรา
กับสังคมยังไงบ้างกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ผมขอโทษนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่าผมมีโอกาสผมจะกลับมาแก้ตัวเหมือนเดิมและผมก็จะทำดีเหมือนกับที่ ตอนหน้าก่อนหน้าที่ผมทำดีมาตลอดครับผมขอโทษสังคมด้วยแล้วก็ผู้เสียหายทุกท่านนะครับผมสำนึกผิด
เป็นการขโมยมาจริงไหมครับ ขโมยมาจริง ยอมรับเลย
พี่พี่ถอยก่อนพี่ถอยก่อน
ครับตอนนี้เครียดไหมพี่
ก็ มันต้องรับกรรมมาพี่ คือแต่ก่อนผมก็เป็นช่างไฟเนี่ย
ครับ
อยู่ในละแวกเนี้ย ก็
พี่สงสารครอบครัวตัวเองไหมพี่สาวแฟนอะไรเงี้ย
มันก็ต้องสงสารอยู่แล้ว
ทำไมถึงไม่มอบตัว
ไม่ผมตกใจ
อยากพูดอะไรถึงลูกชายไหมคะ
ลูกชายเขา
ขอโทษนะผมขอโทษทุกคนทุกคนนะ
น้องแม่ค้าส้มตำ
จ้าลบหน่อยไปไม่ได้แล้ว
ตั้งใจจะเอาถึงชีวิตไหมตอนนั้น
ไม่ไม่ไม่ครับ
แค่จะเอาทองเหรอแล้วตอนนี้ทองอยู่พนันใช่ไหม ติดเท่าไหร่
หมดหมดผมหมด
ไม่เคยฮะเขาคนนี้ไม่เคยจะเป็นคนในพื้นที่เขามาอยู่พักอยู่ที่นี่แต่เขาก็เคยรู้จักเคยเห็นหน้าเห็นอะไรคือเป็นลูกบ้านคือเขาอาจจะไม่ได้ย้ายไปอยู่ที่นี่ก็ได้แต่เขามาอาศัยอยู่ที่นี่นะครับมาก่อเหตุทีนี้ผมเองเป็นนายกเทศมนตรีนครน้ำน้อยเขาก็คุ้นเคยก็เราก็ช่วยมาเจรจากับโรงพักกระทุ่มแบนเจ้าที่ทั้งโพแก้วและกระทุ่มแบนก็พยายามเกลี้ยกล่อมเพื่อจะให้มอบตัวจำนนได้ได้เร็วแต่เขาดื้อดึง
กลัวค่ะกลัวค่ะถ้ายังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดว่าจับไปแล้วถ้าประกันตัวเขาออกมาเราจะอยู่ยังไง ถ้าเขายังอยู่ที่นี่นะเราก็กลัวนะใช่เราไม่กลัวถ้าเขาเคยก่อเหตุแบบนี้เราเรากลัวนะใช่ไหม เออกลัวเผื่อเขาหมั่นไส้เราวันไหนเผื่อเขามายิงเราฆ่าเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะเขายิ่งเป็นคนแบบดูเหมือนกวนๆอยู่ไง
ก็อยากได้คืนนะคะ ก็อยากได้คืนมากๆเลย เพราะตอนนี้ลำบากมากจริงๆ ขายของแต่ละวันเผื่อจะได้อะค่ะ คนเราแม่ค้าแม่ขายเนาะ เราทำงานสุจริตอะเนาะ เราอยากได้ของคืนเพื่อมาจะเอามาเป็นทุน ทำมาค้าขายเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานต่อไปอะค่ะ แต่ก็หวังว่าไม่อยากให้ประกันตัว
แล้วเราจะไปคัดค้านการประกันตัวของผู้ต้องหาไหม
ไอ้ไอ้ตอนนี้ก็ก็ก็ยังไม่รู้อะค่ะว่าทางตำรวจยังไม่เรียกพี่ไปสอบสวนนะคะ